สวัสดีค่ะ วันนี้ชูจะเดินทางไปร่วมพิธี ยกเสาเอกเสาโทที่โนนสาวเอ้ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
สาธุบุญใดที่บังเกิดขึ้นในจักรวาลในวันนี้ ขออนุโมทนาบุญอันดีงาม ด้วยกายวาจาใจที่ใฝ่ดี ขอจงมีอานิสงส์แห่งบารมี เกื้อหนุน
ตอนนี้ชูก็ได้เดินทางมาถึงที่โนนสาวเอ้แล้วนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทยกเสาเอกเสาโทเจดีย์โนนสาวเอ้นะคะ พระมหาเจดีย์พุทธฉันพันนรังสีนะคะ ที่วัดสวนธรรมปิติตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เสาเอกหลวงปู่ลงแล้ว สิริจันโทมหาบารมี
วันนี้แม่ทัพภาคที่2ก็จะเดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
ท่านแม่ทัพภาคสองก็มาแล้ว
ตอนนี้หลวงปู่กำลังเอาของที่เป็นมงคลลงในเสาเอกเสาโทนะคะ แก้วแหวนเงินทองค่ะ ของที่เป็นสิริมงคลหลวงปู่จะเอาลงในหลุมนี้นะคะ ดูบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ กราบสาธุบารมีหลวงปู่ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุตอนนี้เป็นพิธีบรรจุทองคำเป็นพิธีบรรจุทองคำ
พระมหาเจดีย์พุทธสัมพันธรังสี จะได้ลงประดิษฐาน เป็นฤกษ์อุดมพระมงคลในมณฑลพิธี เจ้าคณะรองสมเด็จพระราชาคณะหลวงพ่อเจ้าคุณองค์ทั้งสามได้เมตตาได้มณฑลพิธี
นี่ก็เป็นรถที่ยกเสาเอกเสาโทลงหลุมนะคะ
ใช่ใช่ใช่
รับพรหลวงปู่กันนะคะ สาธุค่ะ
อยู่ดีสบายอายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
สาธุ
เชี่ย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 
สาธุสา